วันพุธที่ 30 สิงหาคม 2566 นายจำเริญ โพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ นายสมมาตร มณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมธนารักษ์ ลงพื้นที่โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนครพนม บนที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ นพ.1384 นพ.1385 ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม เนื้อที่ประมาณ 1,335 ไร่ 2 งาน 28.1 ตารางวา เพื่อตรวจติดตามความคืบหน้าในการดำเนินโครงการ ให้เป็นไปตามข้อเสนอการลงทุนของผู้เช่าที่ราชพัสดุ รายบริษัท JCK International จำกัด
ตอนนี้เนี่ยในระบบ เขตเศรษฐกิจพิเศษของเราเนี่ยก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมนะครับ พื้นที่กว่า 1,336 ไร่ ซึ่งผมได้ไปตรวจเมื่อเช้านี้นะครับ ซึ่งมีบริษัทที่ประมูลได้แล้ว แต่ว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการวางแผนในการจะดำเนินการนะครับ ซึ่ง ขณะนี้เนี่ยทางจังหวัดนครพนมเองก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้มีหนังสือมาทางผมนะครับ ผมกับท่านรองสมมาตรมณีหยันก็มาลงพื้นที่วันนี้เพื่อจะมาตรวจสอบความพร้อม แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะกลับไปที่ กรุงเทพนะครับ จะเชิญตัวแทนของบริษัทเนี่ยมา ให้รายงานความคืบหน้าของแผนดำเนินการนะครับ เพื่อที่ทางเราเนี่ยจะได้ไปรายงานคณะกรรมการเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ ว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมเนี่ยเมื่อมีผู้ประมูลได้แล้วเขาได้ดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไปดูพื้นที่มาแล้วเมื่อเช้าก็พบว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ใกล้กับตัวด่านศุลกากรนครพนม นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับ ศูนย์ ขนถ่ายแล้วก็จ่ายสินค้า 200 กว่าไร่ ซึ่งกำลังจะก่อสร้าง แล้วก็มีทางรถไฟรางคู่ผ่านมาทางพื้นที่ ซึ่งคิดว่าความพร้อมในด้านของโครงสร้างพื้นฐานพร้อมมาก ก็คิดว่าคงจะ มีความก้าวหน้าในส่วนของนครพนม
ขณะที่ช่วงบ่ายในวันเดียวกัน อธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมคณะได้ลงพื้นที่โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดมุกดาหาร บนที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ มห512 ตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร เนื้อที่ประมาณ 1,081 ไร่ 23.1 ตารางวา เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับฟังความคิดเห็น หรือ Market Sounding ร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่ ส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่ 31 สิงหาคม 2566
เขตเศรษฐกิจพิเศษมุกดาหารเนี่ยได้ผ่านการ ดำเนินการเนี่ยประมูลมาแล้วหลายครั้งแต่ว่ายังไม่มีผู้สนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในครั้งนี้ที่ผมลงพื้นที่ผมก็คงจะมาทำตัว Market Sounding เพื่อที่จะดูซิว่า สิ่งที่รัฐบาลได้ให้ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์นะครับทาง BOI ส่งเสริมการลงทุนทางสรรพากรศุลกากรและอื่นๆเนี่ยเพียงพอไหมสาธารณูปโภคต่างๆ เพียงพอไหมเพื่อที่จะได้เอาไปปรับในการที่จะประมูลครั้งต่อไป หรือถ้าหากว่าเราดูแล้วเนี่ยความพร้อมในเรื่องของการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษยังอาจจะยังไม่เพียงพอ เราอาจจะต้องปรับแผนในการดำเนินการ แต่ก็ขอดู Market Sounding ของวันพรุ่งนี้ว่าทาง ผู้ประกอบการในส่วนของส่วนภูมิภาคหรือในมุกดาหารเขาต้องการอะไร
ต่อมาวันที่ 31 สิงหาคม 2566 จังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่มุกดาหาร จัดประชุมรับฟังความคิดเห็น Market Sounding การดำเนินโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมุกดาหาร บนที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ มห511 และมห512 ตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร เนื้อที่ประมาณ 1,081 ไร่ 23.1 ตารางวา จากผู้ประกอบการภาคเอกชน สภาอุตสาหกรรมจังหวัดมุกดาหาร หอการค้าจังหวัดมุกดาหาร หน่วยงานราชการในพื้นที่ เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาดำเนินการเปิดประมูลหาผู้ลงทุนในที่ราชพัสดุดังกล่าวต่อไป
ตัวมุกดาหารเองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนมันมีอะไรที่จะต้องทำในมุกดาหาร ก็ทำไปตามที่จังหวัดมุกดาหารมีศักยภาพ แล้ว sustainable ด้วยนะฮะ ต้อง sustainable ด้วยนะครับ ที่มีศักยภาพก็คืออย่างที่ผมเรียนตรงนี้มันเป็น location มันเป็นเหมาะสำหรับในการกระจายสินค้า ก็ทำตรงนี้นะฮะ
ด้านผู้ประกอบการที่มีความสนใจได้ให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่จะนำไปสู่โครงการที่ดีเข้ามาอีกมาก แต่หากเพิ่มเงื่อนไขที่ดีในการดึงดูดให้เพิ่มขึ้นจากเดิม ในการเปิดประมูล เช่น เงื่อนไขทางด้านภาษี เงื่อนไขด้านสิทธิ์ในการลงทุนให้มากกว่าพื้นที่อื่น รวมถึงความสะดวกในการประสานงานกับทางภาครัฐที่สะดวกมากยิ่งขึ้น เสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนให้มีความมั่นใจที่จะเข้ามาลงทุน
ด้วยแนวทางของทางรัฐเนี่ยจริงๆเข้าใจเจตนาอันดีนะครับก็เป็นการกระตุ้นทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็เจริญมากยิ่งขึ้นจริงๆด้วยโครงการนี้เนี่ยก็นำพามาซึ่งหลายๆโครงการที่ดีต่อพื้นที่นะครับทั้งนั้นทั้งนี้เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มี แรงดึงดูดมากขึ้นจากเดิมเพราะว่าจากที่ผ่านมาอย่างที่เห็นก็คือมีการเปิดประมูลแต่ว่ามีผู้สนใจยังน้อยอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเงื่อนไขทางด้านภาษีเงื่อนไขของการที่ การที่เขามาลงทุนแล้วเนี่ยเขาควรจะได้สิทธินอกเหนือจากพื้นที่อื่น อย่างเช่น การดำเนินประสานงานกับทางภาครัฐต่างๆ ก็ควรจะต้องสะดวกมากยิ่งขึ้น รวมแม้กระทั่งเรื่องของราคาค่าเช่าพื้นที่นะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีการปรับ ราคาตรงนี้ให้มีความ ดึงดูดมากยิ่งขึ้นก็น่าจะเป็นส่วนที่จะกระตุ้นให้พื้นที่ดังกล่าวถูกใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ
จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดนติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางตามแนวระเบียงตะวันออกตะวันตก หรือ EWEC โดยมีสะพานมิตรภาพ 2 มุกดาหารสวรรณเขต เป็นจุดเชื่อมต่อ ทำให้เป็นจุดเชื่อมโยงการค้าและวัฒนธรรมที่สำคัญกับประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ที่มีอุปสงค์ทางการค้าสูงหลายประเทศ เช่น สปป.ลาว เวียดนาม และจีน พื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจะเป็นเสมือนประตูด้านการขนส่ง เพื่อสนับสนุนการผลิตในประเทศเพื่อนบ้าน รัฐบาลจึงมีนโยบายในการดำเนินการพัฒนาพื้นที่ ในการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะส่งผลดีต่อการส่งออกในประเทศไทยในระยะยาว สร้างมูลค่าด้านการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต รวมถึงรองรับการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตต่อไป